สรุปอีกทีหนึ่งเรื่องโอปปาติกะว่าจะพูดเมื่อกี้นี้โอปปาติกะนี่เป็นจิตวิญญาณภาษาเรียกว่าโอปปาติกะ ซึ่งเป็นวิญญาณนั่นแหละธาตุวิญญาณธาตุจิตนี่แหละ มันเป็นธาตุจิตที่เป็นอะไรก็ได้ ผู้ที่ศึกษาเรียนรู้แล้วก็รู้ว่าจิตที่มันเป็นอะไรต่างๆนานาเรียกว่าเป็นสัตว์ เพราะฉะนั้นผู้ศึกษาถูกต้องดีแล้วก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อ อันนี้ไม่ใช่สัตว์ทางตัวตนบุคคลเราเขานะไม่ใช่ช้างม้างัวควายหรือแม้แต่คน นะชาตินั้นชาตินี้ไม่ใช่อันนี้เป็นจิตวิญญาณ สัตว์ทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นสัตว์ทางจิตวิญญาณเป็นเทวดาเป็นผีนรกอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะหรือว่าเป็นอะไรต่างๆมีเยอะหลายชื่อ เป็นอภัสรา เอภัสราเทวดาหรืออภัสราพรหม เป็นสุภกิณห้าพรหม นะหรือเป็นรายละเอียดไปถึงเป็นอากาสานัญจายตนะสัตว์ วิญญาณัญจายตนะสัตว์ อากินจัญญายตนะสัตว์เนวสัญญานายตนะสัตว์ ก็ เข้าใจสภาวะจิตมันเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น พระพุทธที่เรียนรู้ดีแล้วก็จะเข้าใจพระพุทธเจ้าแยกสัตว์ในไว้ชัดเจน ถึงสัตว์9ประการในสัตตวาส9แล้วก็ต้องรู้ความเป็นสัตว์นี้ด้วยรูปนามเรียกว่ากาย แล้วก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิในสัญญาการกำหนดรู้ เพราะจะรู้ว่าตัวเอง อ๋อเรายังเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง สัตวาสที่หนึ่ง จะเป็น มนุษย์เป็นเทวดาเป็นผีเป็นมาร ก็เห็นต่างกันได้กายต่างกันสัญญาต่างกันอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นสัตวาส9ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง นะก็มีความเห็นว่ากายต่างกันในความเข้าใจความเป็นกายในต่างกันแต่สัญญาอย่างเดียวกัน สัญญาคือการกำหนดหมายความเข้าใจแล้วก็กำหนดหมายอย่างนี้แล้วก็เห็นเป็นอย่างนี้ เช่น นะ กายต่างกันองค์ประกอบรูปนาม ต่างกัน แต่กำหนดหมายทางจิตทางสัญญาอย่างเดียวกันเช่นว่าสัญญาว่าเป็นจิต ที่ไม่มีนิวรณ์ห้า อย่างนี้เป็นต้น เป็นจิตที่ไม่มีนิวรณ์ห้า ก็ สัญญาเหมือนกัน แต่ พอทำแล้วได้คนละอย่างกายต่างกัน ไม่มีนิวรณ์ห้ากันทั้งคู่ พอนั่งหลับตาทำให้จิตไม่มีนิวรณ์ห้าได้ เราลืมตาอย่างนี้เราปฏิบัติให้จิตไม่มีนิวรณ์ห้าได้ ไม่มีนิวรณ์ห้าเหมือนกันอย่างเดียวกันตามสัญญา แต่ องค์ประกอบของรูปนาม กายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลับตาไปได้ไม่มีนิวรณ์ห้านั้น ไม่อยู่ในข่ายของศาสนาพุทธ นะ เนี่ยอาตมาก็พูด นะว่าเรื่องหลับตานะโยนทิ้งได้ว่ามันไม่ใช่ระบบไม่ใช่ศาสนาพระพุทธเจ้า ศาสนาพระพุทธเจ้าปฏิบัติในชีวิตสามัญปกติลืมตา บรรลุในปัจจุบันธรรม เป็นทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ ต้องมีทิฏฐิที่เข้าใจว่าต้องเป็นนิพพานที่ลืมตาอยู่ในนี้ อย่าไปเข้าใจผิดว่าลืมตาแล้วก็ไปเห็นกามเป็นนิพพาน ดีไม่ดีลืมตาแล้วก็ไปเห็นฌานหนึ่งเป็นนิพพาน เห็นฌานสองเป็นนิพพานฌานสามเป็นนิพพานฌานสี่เป็นนิพพานก็ไม่ใช่ ฌานจริงๆนั้นมันต้องไม่ได้ไปยึดอะไรไม่ได้ไปยึดฌานแต่เข้าใจว่าจิตเราทำให้เป็นพลังงานฌาน กำจัดกิเลสได้กิเลสกามก็กำจัดไม่มีกิเลสกามเป็นฌานหนึ่งลดลงไป ยิ่งขึ้นเป็นฌานสองยิ่งขึ้นเป็นฌานสาม นะก็ยิ่งว่างจิตก็ยิ่งว่าง นะเป็นฌานสามก็ยิ่งว่างฌานสี่ก็ยิ่งเป็นอุเบกขาเลย นะ ว่าจากกิเลสจนเป็นอุเบกขาเลยเป็นจิตบริสุทธิ์ปริสุทธาประโยธาตามุตุกัมมัญญาปภัสรา อย่างนี้เป็นต้น ก็เข้าใจ ลืมตาธรรมฌานของพระพุทธเจ้านั้นลืมตาธรรม ด้วยการมีศีลมีอปนกะปฏิปทาสามปฏิบัติตามอปนกะปฏิปทาสามแล้วก็จะเกิดสัทธรรมเจ็ดเกิดศรัทธาหิริโอตปะพหุสูตรวิริยะสติปัญญา สังเกตดีๆนะสัทธรรมเจ็ดนี่มีทั้งศรัทธามีทั้งวิริยะทั้งสติทั้งปัญญา อินทรีย์สี่ สัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์
อธินทรีย์
ปัญญินทรีย์ไม่มี สัทธรรมจะไม่มีสมาธินทรีย์
ครับ
กำลังจะพูดตรงนี้ให้ฟังนะคุณก็ หลุดออกมาอย่างที่ผิดๆเลย กำลังจะบอกว่านี่มันไม่มีใครไปเข้าใจผิดไม่ได้ สมาธิจึงไม่มี คำเรียกในจรณะ15วิชา8ไม่มีคำว่าสมาธิเรียกอยู่ในนั้นนะ แต่คุณสามารถปฏิบัติจรณะ15เกิดฌานสี่ จนกระทั่งสามารถให้เกิดวิชา ข้อสุดท้ายสิ้นอาสวะ อาสวะสิ้นอาสวะขยญาณญาณเห็นความสิ้นอาสวะ วิปัสสนาญาณมโนมยิทธิ อิทธิวิทยาน จนไปทบทวนอีกบุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวะขยญาณ สิ้นอาสวะ จิตสิ้นอาสวะนั่นแหละเป็นจิตบริสุทธิ์เป็นจิตสะอาด เที่ยงแท้ จิตนี้ สะอาดจากกิเลสหมดแล้วแม้อาสวะมีจึงเป็นจิตบริสุทธิ์แล้วจิตบริสุทธิ์ตกผลึก ตกผลึกหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยก็เป็นจิตตั้งมั่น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 เป็นสมาหิโต เป็นสมาธิที่เรียกว่า กิเลสล้างกิเลสได้แล้วเป็นของสำเร็จ เพราะคำว่าสมาธิจึงไม่ใช่เรื่องตื้นๆเลย ที่พูดกันอยู่นี้นี่มันเป็นเรื่องผิวเผินมันเป็นเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องตื้นๆมันเป็นเรื่อง พูดไปสนุก พูดไปเลอะเลอะเทอะเทอะเละเละเละเทะมันเลยยิ่งยากมันเลยยิ่ง ปั่นป่วนใหญ่เลยมันไม่มีสภาวะที่เข้าท่าเข้าทางเลย เพราะใครพูดถึงสมาธิว่าพูดเล่นๆนั่งหลับตาปั๊บเข้าสมาธิ พวกนี้ก็เอาละก็ฟังเขาแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับเขาหรอก เพราะว่ามันมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธที่จะสอนสิ่งนี้ฤาษีเดรัจฉีต่างๆเป็นสาธารณะปุถุชนปุถุชนก็ศึกษาไป เขาก็ยึดถือกัน มันเป็นเรื่องของโลกีเป็นเรื่องของปุถุชนไม่ใช่เรื่องโลกุตระ สมาธิของพระเจ้าไม่ใช่ฉันนั้นเลยคนละอย่าง นะ เพราะงั้นอาตมาพูดนี่นะ พูดขออภัยพูดจริงๆพูดอย่าง อาสโพพูดอย่างไม่เกรงกลัวเลย ใครก็ตามแต่ที่เป็นนักสมาธิต่างๆเนี่ย อาตมาขอยืนยันว่า มาพูดกันได้ นักสมาธิทั้งหลายว่าจะมา เข้าใจสมาธิของพระเจ้ากับคุณเข้าใจเนี่ยมาพูดกันได้มาวิจัย มาอภิปรายกันหรือว่ามาทำความชัดเจนกัน
เขาก็ไม่กล้ามาครับ
เขาก็ไม่กล้ามาคุณสุรธรรมว่า เขาไม่กล้าว่ามาเพราะอะไรอาตมาก็ไม่ใช่เป็นคนที่จะไป ท้าตีท้าต่อยเขานะ
เพราะไม่มีความเลื่อมใสที่จะมา
อ๋อเขาไม่มีความเลื่อมใสที่จะมาถูกต้องแล้ว เขาไม่มีความเลื่อมใสที่จะมาเขาก็ไปเลื่อมใสสิ่งที่เขาเชื่อถือว่าอันนั้นถูกต้อง นั่นก็น่าสงสารอาตมาก็ต้องย้ำยืนยันเพราะคนไปเชื่อถือผิดๆอย่างนั้นมันเยอะ และสิ่งที่อาตมาพูดนี่ที่ถูกนี่มันน้อยจนยากไม่มีอยู่ตอนนี้ อาตมาพูดขึ้นมานี่ ยากแม้แต่ผู้เกาะพระไตรปิฎกอยู่แล้วก็ติดในพุทธวจนะก็ตามจะเข้าใจสมาธิที่อาตมาพูดนี่บ้างไหม ว่าสมาธิของพระเจ้านี่เกิดจากจรณะ15วิชา8สั่งสมลงเป็น จิต ที่สะอาดจากกิเลส แล้วก็ตกผลึกลงเป็นจิตตั้งมั่น สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าในจรณะ15วิชา8นี่มันไม่มีคำว่าสมาธินะมันเป็นผลของจรณะ15วิชา8นะ แล้วจึงจะเกิดสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิสมบูรณ์ก็เรียกว่าสมาหิโต ในเจโตปริยาน16นั้น อยู่ในข้อเกือบสุดท้ายนะเป็นอนุตตรจิตคู่หนึ่งเรียกว่าสมาหิตะอสมาหิตะ อสมาหิโตหรือ สมาหิโตต้องตรวจสอบจะเป็นอนุตตรจิตแล้วก็จะต้องตรวจสอบว่ามันเป็นสมาธิถูกต้องสมาธิที่ตามพระเจ้าหรือเปล่าและวิมุตติจริงไหมวิมุตติอวิมุตติอีกคู่หนึ่งอนุตตรจิตจึงมีอีกสองคู่หนึ่งสมาหิโตกับอสมาหิโตกับวิมุตติอวิมุตติตรวจสอบอนุตตรจิตให้สมบูรณ์แบบ จึงจะเป็นจิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆในเจโตปริยาน16นะ อาตมาก็เอามาอธิบายขยายความให้ฟัง ในเจโตปริยาน16ขยายอย่างภาษาง่ายๆภาษาพูดภาษาไทยให้เข้าใจสภาวะพูดตั้งใจฟังดีๆนะไม่ว่าไม่ต้องเรียนบาลีอะไรมาเลยก็ฟังรู้เรื่องอาตมาก็อธิบายสู่ฟัง เพราะอาตมามีสภาวะก็เอามาพูดแปล ทั้งต่างๆพวกนี้อาตมาแปลจากสภาวะไม่ได้ไปแปลจาก บัญญัติภาษาเท่านั้นบัญญัติภาษาเท่านั้นก็เขาก็แปลกันนะเขาก็รู้แต่บัญญัติ เขาไม่ได้รู้สภาวะอย่างอาตมาหรือคนรู้สภาวะเท่าที่เขารู้เขาก็แปลตามคนที่มีความรู้แต่ละคนเหมือนกัน
ครับ
ก็อาตมาก็อาจจะไม่เหมือนเขาเท่าไหร่
ครับ ยังมีประเด็นอีก5ประเด็น ผม
ประเด็นอีก5ประเด็น
ครับก็เลยขอสรุปว่า โอปปาติกะอย่างที่คุณภาสกรเห็นนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ
โอปปาติกะอย่างที่คุณภาสกรเกวัน ที่ไปเห็นไปรู้อะไรนั่นน่ะ มันไม่ใช่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็สรุปว่าสัมมาทิฏฐิคือจิตธาตุจิตของคนนี่แหละ ธาตุธาตุนะ จิตนี่แหละเป็นสภาวะอาการของจิตนี่แหละ มันก็ต้องเรียนรู้ว่าจิตเป็นอย่างไรถ้าจิตที่เป็น หมดความเป็นสัตว์ เข้าใจสัตวาส9แล้วต้องไปปฏิบัติในขณะปัจจุบันมีวิญญาณฐีติ7เพราะฉะนั้นวิญญาณฐีติ7จึงไม่มีอสัญญีสัตว์กับเนวสัญญานาสัญญายตนะ ในวิญญาณฐิติเจ็ดนี่ไม่ต้องมีสิ่งนี้เพราะว่ามันบรรลุอกินจันก็จบแล้ว และอสัญญีสัตว์ไม่ต้องไป เอามาปฏิบัติเลยเพราะวิญญาณฐิติคือขณะมีวิญญาณเป็นที่ตั้งอยู่ขณะนี้ปฏิบัติมีตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสแล้วก็ต้องปฏิบัติในขณะสัมผัสนี้เป็นปัจจุบันมีตามีญาณมีปัญญามีวิชามีอาโลกอาโลกะ ปฏิบัติอยู่ขณะนี้ และคุณก็จะรู้สภาวะธรรมไปจนกระทั่งเป็นฌานสี่แล้วก็มี อรูปฌานอีก อรูปฌานอีกสามจบ ในวิญญาณฐิติเจ็ด อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันลึกซึ้งละเอียดละอออาตมาเอามาอธิบายนี่ก็ มันก็เห็นใจพวกเรามันไม่ใช่ง่ายมันเป็นเรื่องลึกซึ้งแต่ก็ถึงเวลาวาระก็อธิบายผ่านไปบ้าง เพราะมันมีจริงในศาสนาพระพุทธเจ้า นะ อ้าวเพราะงั้นก็เรียนรู้ดีๆโอปาติกะอย่างที่คุณภาสกรนี่มาศึกษาดีๆอย่างโน้นมันอวิชชา อย่างแต่ก่อนนี่มีอาจารย์พร รัตนสุวรรณโอ้ยโอปปาติกะนี่เป็นร่องรอยเป็นสัมภเวสีไปสร้างโอ้ตรงนี้มีโอปปาติกะเยอะเหลือเกินโอ้โหไม่มีที่พักที่อยู่ไปสร้างเจดีย์ให้ สร้างไปสร้างเจดีย์ไว้ให้โอปปาติกะมาพักอาศัย จริงๆนะท่านทำจริงๆอาจารย์พรรัตนสุวรรณ คือหลงเรื่องโอปปาติกะว่าวิญญาณและเป็นวิญญาณล่องลอยสัมภเวสีเหมือนกับภิกษุสาติอ่ะ โอ้ จนกระทั่งคลั่งไคล้เรื่องว่าตัวเองนี่เห็นวิญญาณรู้จักวิญญาณเห็นวิญญาณโอ้โหนี่ไปตรงนี้สัมผัสโอ้โหนี่วิญญาณเนี่ยน่าสงสาร จนตั้งสำนักพิมพ์ตัวเองชื่อว่าสำนักพิมพ์วิญญาณ อาจารย์พรรัตนสุวรรณเนี่ยเสียไปแล้วล่ะ
ลำพู อยู่บางลำพูใช่ไหมครับ
ยื้อบางลำพู
ครับผม
สำนักพิมพ์วิญญาณและพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับเรื่อง วิญญาณเรื่องโอปปาติกะเรื่องศาสนาพวกนี้